บอาจารย์
เจริญสุขจ้ะ
นั่น
นมัสการครับ
เสียงค่อยๆคือเก่าเราล่ะ
ยินเสียงแล้วบ่นี่
บ่ค่อยได้ยินดอก
อวัดโพ
FC เพิ่นว่าติดไมค์ให้พระอาจารย์หน่อยเพิ่นว่า โอ้บ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
ติดบ่ติดแล้วก็เสียงค่อยให้เก่า
5,000พุ่นเด้ไมค์อะ <laughs> ซื้อมือถึกๆก็บ่ใช้บ่ได้คือเก่านั่นล่ะ
แล้วว่าติดแต่คำเดียวนะครับเจริญสุขแค่นั้นแหละ
บ่
มังหันถือบ่ครับ
ได้มา
ถือเยอะ
หลวงตา
บ่ได้มาตามสองงวด แต่เลขวิ่งนี่บ่หลุดดอกของเราน่ะ งวดว่าหันถือประเทศอาจารย์
มันเขา90อยู่
นั่นคันบ่ได้มา
ทั้งเทิงเขาทั้งเทิงพอดีเลย
90เอา บ่เป็นหยัง งวดนี้มาแล้ว เขาอีกคือเก่าเด้อย้ำบ่มาน่ะเขา <laughs> บ่ได้มานั่นแหละ เอาให้เราคิดสูตรกัน
งวดมันหันเขาข้างบนเนาะครับเนาะ เขา90เขา09ครับเขาตรงแล้วเขาตัวกลับ
เขาตัวกลับ
เขาตัวกลับอ๋อครับ
เขาตัวกลับเนาะ วิ่งเขาอยู่
วิ่งเขา
วิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างมาครับ
นี่เอา เราเฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าเราสิเขียนใส่กระดาษใบใหญ่ๆให้
เขา
เอาเราเบิ่งแบบนำกันพี่น้อง
ห้าตัวอรหันต์คือเก่านะครับทุกคน โดนแล้วว่าได้มาตาม
วง
อาจารย์วัดโพ
นั่น
วันนี้รอเบิ่งครับว่าสิมีตัวใดกัน
งวดนี้มีตัวเลข เอาพี่น้องบ่มีหาได้บ่นี่ซ้ำมีเลข4ตัวแล้วบ่นี่เพราะว่ามี เบิ่งอยู่นี่มี1อยู่2ตัว มี1มี0มี3มี6เราสิแยกให้ล่าง สูตรเดิมสูตรเก่า ล่างสองหาง จานเราจับบ่ค่อยครบนะเลขกันจับครบนี่ก็บ่หลายตัวเด้
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เราจับให้หน่อย บนหางเดียวเหรอ
101พะนะสามตัวนั่น
เจ้
สามตัวนั่นไป101เลย
วิ่ง
สามตัวไป101
วิ่ง บนล่างเด้อพี่น้อง1กับ3อ๋อเรียบร้อยครับ บ่โดนแล้วเหรอ
ทำมันตัว
<laughs> อาจารย์เขียนเบอร์โทรนำเนี่ย FC เพิ่น อยากโทรหา นั่น เบอร์โทรกับบ่ห่วงพี่น้อง
สูตรนี้เราว่าสั่งลำงัวกินถารถ
ตัวน้อยเถอะ 09เอาเขียนไปเลยอาจารย์เอ้ยซ้ำนั่นละ เบอร์โทร 099 028 4829นั่นเรียบร้อยแล้วล่ะ
แล้วก็เอามาให้พี่น้องมันเบิ่งตัว
เดี๋ยวเอาเบิ่งอธิบายได้บาน
ครับ หันมาเลยครับ
โอ้
หันละ
สิได้ให้อาจารย์ถือให้แล้วบ่
เอาวางไว้เก้าอี้นั่นล่ะนั่นน่ะวางไว้ พิงหน่อยไหมครับ พิงได้ครับ
มีเลขอยู่4ตัวแค่นั้น
อืม
1เพราะว่ามี1 2ตัว
อืม
แล้วก็มี0มี3มี6ถ้าจับใน4ตัวนี่ก็บ่กี่หาง ถ้าจับรวมกันเบิดแล้วนี่ก็บ่กี่หาง ที่อาจารย์จับให้เนาะบนหางเดียว101ล่าง31กับ36ตัววิ่งบนล่างนี่หมายถึงว่าทั้ง1ทั้ง3เด้อพี่น้อง วิ่งบนล่าง มี1กับ3เบอร์โทรพระอาจารย์ก็099 028 4829เนาะ อาจารย์มาท่านได้จับตัวใด
ฮะ
อาจารย์มาท่านได้จับตัวใดไหนเนี่ย
จับ16นี่แหล้ว กับ11นี่แหล้ว
บ่ได้จับเนาะ
แม่น
เขาจับเพิ่มให้เป็นหยังล่ะ
สามตัวนี่ สามตัวนี่อยากจับตัวนี้ไหม316ไหม
มา เตี้ย
แม่น
เอา316น้ำติ
แม่นอยากจับ316เอาสีแดงจับเลย
เอาสีแดงจับเนาะ
จับเพิ่ม
ส่วนสีแดงนี่คือแอดมินจับให้เพิ่มเนาะแต่อาจารย์จับให้มีแค่นี้
แม่น มีแค่นั้น
มีแค่101กับ3136 วิ่ง1กับ3
ครับ
1กับ3นะเดี๋ยว
แม่น
ขอเวลาแป๊บนึงจะจับให้3ตัวนี่แอดมินจับให้จะเอาสีแดงเขียนเนาะ
แม่น
อยากจับตัวไหนก็
316
316เตี๋ย
แม่น อันนี้คือจับเพิ่มนะครับเด้อ
3อันนี้คือแอดมินจับเพิ่มให้สีแดง
ตัวสีหนังสือสีแดง
2ตัวได้ป่ะเนี่ยอาจารย์ท่านได้จับตัวใด
กัน11
01นี่มีแล้วอยู่นี่
11 11กับ16
11
16
16
นั่นละถูกต้องแค่นั้นละ
06 03เด้
ฮะ
06 03เด้บ่เอาหรือ
06 03เอา
06 03นี่มีแค่นี้แหละนี่จับได้อีกบ่นี่บ่มีแล้วดิ
นี่ บอกสำนันละ
36ก็จับแล้ว31ก็จับแล้ว
เพราะว่า
03 30จับแล้วนะเอา
หนึ่งคือจะประกลายเป็น7ดอกตัว
จักแล้ว
บ่เป็นบ่เป็นดอก
บ่เป็นเนาะ
บ่เป็นตีอาจารย์
บ่เป็นดอก
ไม่เป็นก็ไม่เป็นเอา
นี่สีแดงคือแอดมินจับให้เพิ่มเด้อ
อันนี้คือจับเพิ่มแล้วครับทุกคน
อาจารย์เอาอันซองไว้คือเก่าหน่อยครับมันค่อยค้ำกันอยู่
ครับอันนี้คือจับเพิ่มแล้ว อันนี้คือจับเพิ่มเด้อ
ครับ
ตัวหนังสือสีแดงนี่
นี่
คือจับเพิ่มให้แล้ว
โอ้ย
ตัวหนังสือสีแดงคือจับเพิ่มให้
อยู่ยากแต่ละ
316กับ11 กับ16กับ06กับ03อันนี้คือแอดมินจับให้เพิ่มนะทุกคน
เดี๋ยวนะ
ไม่เยอะตัว
เดี๋ยว
นี่แหละซ้ำนี่แหละ
ถ้า FC ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วถ้ามีตัวอื่นจับได้หลายกว่านี้มีอีกบ่
มันหนามีนะ
บ่น่ามีเพราะว่าเขาจับให้ครบแล้วเด้นี่
ครบแล้วมีเลขก็ไม่
จับให้ครบเหรอ
พอไม่เลขมีเลขอยู่สี่ตัวแค่นั้นไหม
เพราะว่ามีเลขอยู่4ตัวอ่ะพี่น้อง
เลขแค่สี่ตัว
ถ้าอยากจับเป็นตัวอื่นก็คือสิบ่ได้ดอก <laughs> มันจับให้ครบเบิดแล้ว
ครับ
อาจารย์จับให้แค่31กับ36กับ101สีแดงนั่นแอดมินจับให้3ตัว316 2ตัว1116 0603
แค่นั้น
ตัววิ่งเราตามอาจารย์1กับ3พี่น้องแคป อ่ะ
นั่น
นั่น
วันนี้เอาไปรวย
เอาไปรวยคือเก่าแล้วว่า
งวดนี้เอาไปรวย
เออ
ครับมีสันมีละเลยอันสิละคำเอาแล้วนั่น
แม่น ครับอย่าลืมนะว่าสายวิ่งเนี่ย
<laughs> เอา บ่พลาด
ห้ามพลาดนะครับ บ่มีพลาดวิ่งหลุดยาก ของอาจารย์วัดโพ งวดนี้ให้1กับ3วิ่งบนรางเด้อพี่น้อง อ่ะเอาแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์มาฮอดปุ๊บไปเขียนให้ปั๊บโลดเด้เลขเราบ่ได้ยากเด้
เราบ่ให้หลายตัวเราให้ซ้ำนี่ล่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ก็ให้พี่น้องเอาพิจารณาเอาเองเนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ที่สำคัญทาง YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องจะได้ก็จะมาตามอาจารย์วัดโพให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเลขสูตรนี่ก็มีเข้ามีหลุด แต่ วิ่งนี่ พลาดยากของอาจารย์วัดโพเนาะคนที่ตามเลขวิ่งของอาจารย์อยู่อะหลายๆคนก็ แต่ของอาจารย์มีเบอร์โทรเนาะ
ครับ
แล้วคนเพิ่นก็สิโทรมาถามว่าเลขวิ่ง
ผมมาโทรมาอยู่
ครับ แต่ผู้ที่บ่ได้โทรมาก็สิรออยู่ก็ เอา ไปเป็นแนวทางได้ อ่ะเอาซ้ำนี้แล้วเนาะก็สิลาอาจารย์ต่อบัดนี้ อาจารย์งวดนี้ว่าจังได สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอบ่
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินเหล้าไปเลยสั่งกับข้าว
สั่งก๋วยเตี๋ยวจะลาบงัวครับงวดนี้
ลาบงัวกินบ่ได้ดอกตอนนี้
เอาลาบงัวกินบ่ได้
หยุดก่อนกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า อันงัวกินงัวอันตรายแล้วนะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวซะเนาะ
อ่ะลำลากันไปนะครับกราบนมัสการ
ครับผม เอา
จ้า
ครับอาจารย์
นมัสการครับ
เจริญสุขจ้า
เจริญสุขเจริญพรละว่าสำนั่นล่ะครับพี่น้อง
สาธุสาธุ